สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะมื้อนี้ตามเจนุชโค้งสุดท้าย งวดนี้กาว่าสิเอารวยเพิ่นเลยเจนุชว่าอีดีบ่เจ
แม่น
สวัสดีเจนุชค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ครับผม
ดีจ้า
สวัสดีเจ๊นุชนะครับ วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายนะครับผม
เจ้าจะตูดหยังใส่อีนุช
ฮะ
วันนี้เจ๊มั่นใจบ่ครับ
โว้ยมั่นใจเนาะ มั่นใจคักเด้นี่
ฝันดีบ่ครับเจ๊
ฝันดีก็เลยมั่นใจ
อืม
ฝันดี
ฝันดี ฝันว่าจั่งใดครับผม
ฝันจังไดล่ะฝันดี
โอ้ยฝันดีเนาะฝันมันบัดหนอนเต็มตัวเจ้าของเนาะมีแต่หนอนเนาะ
อ๋อ ครับ
อืมจับปานใดก็มีแต่หนอนออกมาให้ตัวเจ้าของแหม
ครับ
เบิกทรัพย์เพิ่นนั่งเบิ่งก็เลยถามเบิกทรัพย์ว่าเบิกทรัพย์ตัวเฮาเป็นหยังคือมีแต่หนอนแท้ว่าซั่น
ครับ
จับออกมามีแต่สีขาวเลยหนอนสีขาวหมดเลย
เจ้ากินปะ
ฮะ
เจ้าได้กินไหม
โอ้มันสิทันได้กิน
เออ
<laughs> จับได้แต่ว่าได้จับล่ะ
ครับ
เป็นจับหนอนเนี่ย
อ๋อ ได้จับหนอน
แม่นหนอนน้อยหนอนใหญ่มีหมดน่ะ
ครับ
สีขาวหมดเลยหนอนพวกนี้ก็เลยว่าเฮ้ยเขาเจ้าว่าโอ้ฝันดีอยู่ฝันดี
ฝันนอนเจาะผู้ใดก็
อ๋อ
หนอนจ๋อเจนุชนี่ล่ะ
เคยฝันบ่แบบนี้
ครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะ
เต้
แม่น
เคยฝันครั้งแรก
ครั้งแรก
ป่านนี้เข้าเจ้าถามนี่อายุเท่าใดว่าซั่น
เขาเจ้าถามอายุเท่าใดก็เลยบอกเพิ่นไป
อืม เท่าใดล่ะ
ห้าสิบสามเข้าห้าสิบสี่นี่แหล้ว
โอ้ หาสามเขาหาสี่เอาตุงเลขเจ้าซองอยู่น้ำปูมือนั่น
อ้อก็ยังว่า
งวดที่แล้วที่หนึ่งสามนี่ได้อยู่ไสค่ะ
อยู่บนต้นไม้
ไปซ่องได้ตัวใด
ไอ้หนึ่งห้าสามหมดว่าหั่นแหมโอ้ยคักๆว่าหั่น
เจนุชได้ได้หลายบ่
ได้สองหมื่นได้บ่หลายเด้ว่าหั่นน่ะเฉียวๆ
ขาดทุนตียินข่าว
ขาดทุนตั่ว
คือเจนุชได้มาจะใสเขาว่ะ
มาจากต้นไม้
เจ้าตัดเลนบ่
ตัดเลนเอายังค่อยได้
คือหนึ่งหาสามเจ้าตัดหนึ่งหาหาสามแล้วก็หนึ่งสาม
หนึ่งห้าแม่นตัดเอา
คนอื่นเขาบ่ตัดที่หั่นนี่
เขาบ่ตัดแล้วเขาเจ้าเล่นเลขบ่เป็นเนาะ
อืม งวดนี้เจนุชตัดให้พร้อม
ตัดให้เรียบร้อยแล้ว
ไปเบิ่งมาแล้วเด้เนาะ
แม่นไปเบิ่งมาแล้ว
ได้ตัวใดก่อตั้งต้นไม้
ตั้งแต่งวดนี้บ่
แม่น
แปดสี่ห้า
แปดสี่หาจับออกให้พร้อม
แม่น จับบอกให้พร้อมเรียบร้อย
อืมบาดนี้นอนเจาะนี่ตีว่าจังใด
หมอนก็หนึ่งแล้วเนาะ
อ๋อ
หนึ่งหยังคะนี่
ฮะ
หนอนเป็นหนึ่ง
หนึ่งอิหยัง
เจ้าของอะผู้หญิงของก็สี่แล้ว
โอ้หนึ่งสี่
เต็มเต็มได้แล้วตัวนี้เลย
อือ เต็ม ๆ เพราะว่าหนอนเจาะเต็มตัว
แม่น
อืม
อืม ครับผม
หรือเลขสีเขาบ่เจ๊ง
หรือว่าเลขสิเข้าเต็ม
แม่น
ยังบ่
ๆ มีสองอย่าง
บ้า ฝันแหม
มีสองอย่าง
จับขึ้นบันไดก็มีแต่หนอนจับบันไดก็มีแต่หนอนบางใดมีซุหม้องน่ะ
ครับ ครับ
หรือเลขเจ้าสีเขาบ่เจ๊
อืม อือ เลขเข้าแล้ว
ครั้งแรก ก็บ่เคยฝันในหนอนเที่ยเนาะครั้งแรก
อ๋อเทื่อแรกบ่ผมฝันเทื่อแรก
ครั้งแรกเลยแหละ แม่นฝันเทื่อแรก บ่เคยฝันจักเที่ยฝันเห็นหนอน
เจาะผู้ใดก็
จอเจนุชนี่แหล้ว <laughs> จออยู่ผู้เดียว
เจาะอยู่ผู้เดียวนี่ โอ
อื้
เอฟ ซีเคยฝันบ่เนาะแบบนี้ว่าหนอนเจาะเจ้าของ
ม
คอมเมนต์มาไว้แน่เนาะผู้เคยฝันเขาถึงสิฮู้เด้ว่าเนาะว่าเลขอิหยังแต่เจนุชตีตัวใดก็
แม่น เจนุชก็ตีสี่หนึ่งแหล้ว
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
แม่น
อืมบัดที่นี่อายุนี่เท่าใด
ห้าสิบสามเข้าห้าสิบสี่แล้ววะ
โอ
ห้าสาม
้
ห้าสิบสี่
มื้อนี้โค้งสุดท้ายติ
แม่น
ฟันทุ่งบ่ฟัน
วันน่ะเนาะ
หนักหนักตัวใดแขนแขน
แคนๆบ่โอ้ยสามตัวแล้วแปดน่ะแปดสี่ห้า
แม่นสิเอาแขนแขน มักหลายตัวนี่
ตัวนั้นมักหลายมักแห้งพันคูณพัน
ตัวละเท่าใด
โอ้พันคูณ
พันคูณพัน
แม่น
พัน นะครับ
พันพันคูณพันมันหมานบ่เจ๊
ไม่มันก็สะได้เนาะ
เคยได้เนาะ
เคยได้มันต้องได้นะแหม
เออเจนุชเลยสิเอาอีกนะงวดนี้
เอาคือเก่านั่นแหละ
แต่ว่าเอาเอาเลขสามตัวมาแล้วจังค่อยฝันบ่
แม่นเอาเลขสามตัวมาแล้วค่อยฝันเห็นหนอนนี่แหละ
บัดนี้เลขล่างตัวใดก็
หกแปด
หกแปดกลับหัวนำบ่
กับเก้าแปด
หกแปดเก้าแปด
อันนี้เป็นล่าง
อันนี้ไปลาง
อ
ได้มาจั่งใดคืรับผม
ม
หกแปด เก้าแปด
ว่านี่เลขเจ้าของมัก
อ๋อเลขมัก
ก็เลยเอาซื่อๆนี่แหละ
เลขมักเลข
อ๋อครับ
เลขมัก
นำนำสู่งวดบ่ตัวนี้
แม่นนำงามสุงวดเป็นหกแปด
อ๋อ ซื้อนำซุงวด
อืม
แม่น
อ้าว บัดนี้
เอาเมื่อคืนว่าฝันล่าสุดเมื่อคืนฝันว่ายังไงนะเจ๊
โอ้ยหมู่บ้านนี่เอาอั่นผ้าขาวม้าของของอั่นพ่อมาแหมผ้าขาวม้าเลาแหม
เออ อืม
อืม
เอามาจากตาตุ้ยบอกว่ามึงเอาตาตุ้ยว่าเอาไปแนวซั่นเอาผ้าขาวม้าให้พ่อไปแนวซั่นเอาไปเก็บไว้แนวซั่นว่า
ฝันอีกเมื่อคืน
ก็เลยเอามาแหม เอามามื้อวานนี่มื้อคืนวาน
เออ อันนี้ไม่ได้ฝันนะของแท้
เอออันนี้ของแท้เลยได้ผ้าขาวม้าพ่อมาอีหลี
เออ เออเออ
อืม
เอามาไว้ในตู้
ได้พาเข้ามาพ่อมา
แม่นก็เลยเอามาไว้ในตู้ก็เลยฝันบัดนี้ฝันมีแต่มีแต่ใส่แบบมีแต่ผ้าขาวแหมเออ
อืม
เต็มเลยเมื่อคืนมีแต่มีแต่ชุดขาวเลยเมื่อคืนนี่สงสัยเพิ่นอยากให้ใส่ชุดขาวบ่ดอกเห็นเลยแหมเมื่อคืนมีแต่ชุดมีแต่ผ้าขาวเห็น
เอามาเบิ่งเลยเจ๊เออ
เห็นเพิ่นแหมเห็นแต่ผ้าขาวเห็นผ้าขาวจนว่าอั่นตื่นเนาะเห็นแต่ผ้าขาวแหมจักเป็นจั่งใดฝัน
อืม บ่แม่นเขาสากเพิ่นมาหาเจ้าติ
สงสัยเลาสิมาหาบ่รู้เนาะเพิ่นมาหาแล้วได้ผ้าขาวม้าเก่าเพิ่นมานะเมื่อวาน
ครับ
อืม
พ่อ พ่อนี่เสียแล้วบ่ครับผม เจ๊นุช
เสียได้หลายปีแล้วเสียตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
อืมครับ ครับ
เพิ่นสายเพิ่นก็ก็ได้ได้เพิ่นก็เลยเอาผ้าขาวม้าเก่ามาให้ก็เลยเอามาไว้
มา
ให้พี่
ก็เลยฝันเห็นนั่นแหละ
อืม
ก็เลยเก็บมาไว้ทั้งปีทั้งโดบ่เคยเห็นจักเที่ยเนาะ
ฝันเห็นอันผ้าขาว
แม่น ล่าสุดน่ะ
คือจะมีเพิ่มเติมอีกบ่หรือว่า
บ่มีแล้ว
ซ้ำนี่ฟันธงเลย
ส่ำนี้ ส่ำนี้แล้ว ฟันธงแล้วส่ำนี้
ขอปูกี่งวดเจนุช
สิบงวด
สิบงวด
สิบงวดเนาะค่ะเนาะ
สิบงวด ได้จักงวดแล้วครับผม
ได้นี่สองสามนี่สิมานี่
ได้สองงวด
อ๋อ
แต่ว่า
ได้สองงวด งวดที่สามกำลังมา
แม่น
อ๋อ นี่นะครับผม
มองหันมันบ่คันเด่นซื่อๆเนาะ
แม่นบ่ทันเด่น มันเขียน
บ่ตัดเนาะสิบสามเสียดายค่ะ
โอ๊ ย <laughs> เสียดายคัก ถ้าตัดน่ะเข้าเป่งๆเลยเนาะ
ครับผม
หนึ่งหาสามกับตัวเน้นพอแห้งเนาะอืม
โอ๊ย ห้าสามน่ะโอ๊ย บ่ได้หลายเดะ
อายุเจนุชก็ห้าสิบสามปีนอนจอนี่ตีเป็นสี่หนึ่ง
แม่น
ค่ะ เอฟ ซี ก็ถามอยู่ว่ามีเพิ่มบ่บ่มีเนาะค่ะค่ะเลขสามตัวนี่ยืนยันตัวเก่าตัวใดก็ค่ะ
แปดสี่ห้า
ไปจับเล่นเอาเนาะค่ะ แต่ว่าเจนุชเพิ่นรอบคอบเพิ่นตัดให้พร้อม งวดนี้หางเดียวแต่ว่าจับสองตัวก็เลยเบิ่งหลายตัวเนาะ
ตัดให้พร้อมโลด
คันบ่ตัด เอฟ ซี ก็ว่าบ่ถูกมันบ่เจ
แม่น
โอ้เลยตัดให้พร้อมเอายกให้เพิ่นเบิ่งเลยบัดนี้
วันนี้ตัดให้ทุกตัวนะครับผม
อ่าตัดให้ทุกตัวเลย
ตัดให้ทุกตัวนะคะ
ตัดให้ทุกตัวเด้อนะครับผม
เดี๋ยวจะว่าไม่เข้านะ ตัดแขนแขนวงกลมนี่มากหลายบ่เจ๊
แม่น
ตัวใดก็ลงเขียนสองเทีย
สี่แปด
ก็เลยเน้นซะ
เน้นซะ
ว่าสิตัดเป็นแปดหาได้เขียนแต่สี่แปด
สองรอบไปแล้วยังสี่แปดอยู่
อืม เขียนสองเที่ยก็เขียนแต่สี่แปด
แม่น
อืม
บ่แม่นแม่นแล้วบ่น้อสี่แปด
ขอกี่งวดนะเจนุชขอปู
สิบงวด
สิบงวด
ได้มาแล้วสองงวด
ได้ได้มาแล้วสองงวด มีงวดที่สามไป
ครับผม วันนี้งวดที่สาม
แม่น
เอาสามตัวเลยนะครับผมงวดที่สาม
เอาสามตัวไปเลย
ครับ
แคนแคน